สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุขุสุขคนบ่ว่าสิเป็นทางในประเทศหรือต่างประเทศเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องค๊อปเตอร์คือเก่าคือเดิมมื้อนี้กับพี่น้องเอ้ยเพิ่มเติมก็คือออกมาหาถ่ายคลิปข้างนอกคือเก่ามื้อนี้เนาะมากับ อันลุงใหญ่คือเก่ามื้อนี้เนาะมา พบมาพ้อกันมื้อนี้ก็บ่ไกลซะมื้อวานปานใดพี่น้องเอ้ยมื้อวานนี่ก็ไปไกลแน่เนาะคือมื้อวานนี่แม่น้องเตอร์ก็ ได้ไปเปิดคลิปอยู่พูนพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านดงหมักแง้วเนาะแต่มามื้อนี้ก็ มา อยู่บ้านพีนใต้พี่น้องเอ้ยก็บ่ ใกล้บ่ไกลปานใดเนาะบ่อันไกลกับหมู่บ้านของแม่น้องเตอร์ปานใดโดยก็มาหาถ่ายคลิปแบบ สาวเปิดใจเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็แม่น้องเตอร์ก็บ่ได้มาถ่ายจักเทื่อก็น้องเพิ่นก็คือสิ อัน FC บางท่านก็คือสิฮู้แหล้วเนาะโดย เป็น อัน สาวโสดพี่น้องเอ้ย น้องเพิ่นกะ อันเป็นสาวโสดเปิดใจก็เลยมาถ่ายเนาะตอนนี้กะ มากับ ลุงใหญ่คือเก่าตอนนี้ก็ ลุงใหญ่ก็ กำลังสัมภาษณ์ทางน้องเพิ่นอยู่เนาะแม่งเตอร์ก็ เปิดคลิป อย่างไรก็ฝากพี่ฝากน้องเข้ามากดติดตามให้กำลังใจแม่น้องเตอร์คือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นจังไดก็บ่ข้ามโฆษณาโดยตอนนี้ก็มาหาฮอดเฮือนฮอดซานทางน้องเพิ่นแล้วเดี๋ยวก็เบิ่งกันชมกันเลยพี่น้องเอ้ยเนาะว่าสิเป็นแนวใด ถามข่าวเบิ่งก่อนเนาะถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้เด้อพี่น้องเอ้ยแม่น้องเตอร์ก็ สิแบบหาถ่ายคลิปไปเรื่อยๆแบบว่าบ่ได้แบบ อันจำกัดเนาะว่าเป็นถ่ายคลิปหยังพี่น้องเอ้ย สิเป็นทางสาวเปิดใจบ่แล้วก็สิเป็นทาง ถ่ายแบบเป็นสะพานบุญให้พี่ให้น้องก็ได้เนาะพี่น้องเอ้ยโดย แต่มื้อนี้ก็ลมคือเก่าเนาะเป็นจังไดก็เข้าเบิ่งเข้าชมกันพี่น้องเอ้ยโดยไปเข้าไปเบิ่ง โอ้ไปลมทางน้องเพิ่นเลย
สาวพุด
สบายดีสบายดี
โดย
มื้อนี้ก็
เบิดชูคู่ชูคนคือกัน
เป็นจังไร แล้วเราบ่เกี่ยวข้าว
โดย แล้วแล้วแล้วโดนแหละ
แล้วแล้ว
ก็คือปั่นเรียบร้อยเนาะ
ลุมเลยมื้อนี้เนาะ หลายคน
บ่ได้
โดย
พี่น้องเลย
เจอกันแต่ลน
สัมภาษณ์รวม
แม่
โดย
แม่น
มากันหลายช่อง
หลายคน
อัน
มื้อนี้เนาะ
เนาะหลายช่องแน่
ยันน้องเพิ่นมีเวียกมีงานเนาะ
โดย
ก็ไปแนวไปเฮ็ดหยังน้องล่ะ
เวลาเป็นของมีค่าพี่น้องเลย
เอาเครื่องขึ้นห้านบ่
บ่
กองไว้นั่นนี่เลยบ่ซะ
แม่นมีแต่สิเฮ็ดหัวอ้อมไว้
อ๋อ
เออเพิ่นเฮ็ดหัวอ้อมไว้เลย
อืม
อืม
เฮืองเพิ่นกันเนาะ
โดย
หาขุดกบขุดเขียดแล้วเนาะ
ได้บ่ไปขุดกบนะ
โอ้ยเพิ่นบ่ไปดอกผู้งามแบบนี้สิหาขุดกบขุดเขียดบ่
เมื่อวานนี่อันได้สามโตว
น่า ขุดเองบ่
บ่
น้องบ้านนาเฮาเนาะน้องเนาะ
แม่น
หาอยู่หากินหาหน่อไม้หยังเด้บาดนี้
โอ้ยเด้ติ
หัวซาบัวจะเป็นหัวยัง
เสียบัวหัวหยังอันนี้บ่
เนาะพาน้องเพิ่นหัว
ผู้มักหัวมาเจอ
สาบัวเพื่อน
โอ้ยเนาะ
ผู้มักหัวพี่น้อง
แม่น
เลย
นี่แหละ
ก็เลยพากันหัว
รอยยิ้มเนาะ รอยยิ้มสองข้างเนาะ
อืมคนอารมณ์ดีอยู่
อารมณ์ดี
แม่น
ดี
ขุดกบได้จักโตเมื่อวาน
ได้ถาม
อ๋อยังมีอยู่เนาะ
อืม มีอยู่เนาะ
เลย
นัก
คือเบาหลายแล้วน้อง
เจ้าของเองบ่ได้ดอก <laughs> สาวไลได้ตัวหนึ่งเมื่อวานนี้แล้วก็ไอ้แม่ได้สองตัว
ไผขุด อืม
มันนี่สิไปบ่มัน้นี่น่ะ
โอ
อ๋อคือว่าจะไปหาคุดซอยซะดอก
<laughs>
มันนี่เองหลายคนแล้วมันนี่น่ะ
<laughs> เย็นหน้าแตกได้เนาะมันลมเนาะ
บ่ได้ไป
ลมเนาะยามหนาวเลยลมแห้งสองมือเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยใครมา แต่ละมื้อก็บ่ได้อยู่เฮือนมื้อ
แมน
2-3มื้อน่ะก็ไปอันเมืองไชภูทอง
ไปยังน้อง
ไป
ไปอันนั้นไปแม่เฒ่าของพ่อเสียเสียแล้วก็ไป
โอ้ไปเบิดเลยบ่
อีพ่ออยู่แต่เราน่ะบ่ได้อยู่
เออ
ไปกับอีแม่
รถจักรบ่
ตอนไปมือโป้งน่ะขี่รถใหญ่ไปมืออันไปอันโมบุญน่ะขี่รถจักรไป
อืมเลยเลย
ลมแห้งแท้เนาะ
ลมแห้งเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นแต่เมื่อวาน
<laughs>
พี่น้องเลยเนาะ
นี่ก็ลงแฮ
แมนแมนสองมือแล้ว
แม่น
ลมมาหลุดหัว
หรือว่าพายุเข้าบ่หรือว่า ฤดูหนาวแล้วเนาะ
หนาวเข้ามาแล้ว
แม่น
โดย
เดิมแล้วเนาะเริ่มชบแตกแล้ว
แมน
หัวชบได้ซาบัวน่ะก็แตก
เตะเดินเลย
เป็นอะไรคือว่ามี
แตกเบิดแล้วเนาะ
ผู้บ่าวแม่นผู้บ่าวมาหา
FC มาหาบ่หรือผู้บ่าวบ่
นี่
โทรศัพท์ทาง
อัน
บ่าวสีเพิ่น
เพิ่นมาเมื่อวานบ่
แม่นเมื่อก่อนนั่นเด้
อ๋อมาน่ะ
มีปัญหาเพิ่นบ่
แม่น
น้องกับเพิ่นมาเนี่ยน้องบ่ฮู้ได้
เออ
มาเซอร์ไพรส์เนาะ
แม่นบ่เคยติดต่อบ่เคยแชตบ่เคยอิหยังหา
FC มาหาเพิ่นบ่
อืม
กันเลยมากับคนก็บ่ฮู้จักกัน
โดยโดย
เลย
มาก็เพิ่นก็ถามหา
ก็
ถามเพื่อนเจ้า
แม่
ก็คือว่าเพิ่นเห็นในช่อง YouTube
โดยเพิ่นก็บอกแม่เพิ่นก็
หลายๆช่องเด้
แม่นหลายช่องมาถ่ายเนาะ
บอกว่า ติดตามมาจากช่อง
แม่น
YouTube หลายๆช่องหลายๆช่องที่มาถ่ายเจ้าเพิ่นว่านี่
แม่น
แล้วก็เลยอ้ายก็เลยอันติดตามอ้ายก็เลยมาเบิ่งอยากเห็นเพิ่นก็ว่า
โดย เพิ่นอยากเห็นตัวจริงเนาะ
บัดนี้ บัดนี้เพิ่นก็ฮู้
แม่
โดย
ได้เนาะบ้านผู้ใดผู้ใดทางอ้ายเพิ่นก็
โดย โดย
ทำ YouTube คือกันเนาะ
เพิ่นมาเองบ่หรือว่ามีผู้ช่อง
โดย มาเอง
YouTube อ๋อมาเองเลย
มาเองเพิ่น
โดย
เพิ่นอยู่จังหวัดใด
บ่มีไผพามาเลยเนาะ
สกลนคร
โอ้
แต่เพิ่นว่าแนวใดเพิ่นว่าสิไปหาไผเพิ่นว่า
ใจเกินร้อย
เพิ่นบอกเมื่อวานนี่ว่าเอออ้ายอ่ะสิไปหาสาวบุญตา <laughs> แล้วก็
<laughs>
เพิ่
เพิ่นก็
นี่แหละ
นมาหา
บอกว่า
พี่น้องเอ้ย
สาวบุญตาบ่
เอออ้ายมาอ้ายสิไปอันเข้าไปหาสาวร้อยแน่
แม่น แม่นแม่น
เพิ่นก็บอก
บัดนี้พ่อไปหาเอื้อยแล้วเอื้อยนำไปหน้าเนาะสาวบัวเนาะ
โดย
แม่น
บัดนี้ทางอ้ายเพิ่นก็นิดเบิดทางเอื้อยก็วิสัญญาณปานใดก็เลยโทรบ่ติดต่อ
โดย
ใจเกินร้อยเนาะมาไปบ่ได้ติดต่อหยังเลย
กันบ่ได้ก็บ่ได้พ้อกับเพิ่นซ้ำ ก็สวนทาง
เพิ่นดู
บัดมาเว้าที่หลังแล้วว่า คือทางเฮานี่สวนทางเนาะเพิ่นเห็นอยู่แม่ยิงสามคนเพิ่นว่านะ
แม่นแม่น
โดย
ก็พวกเอื้อยได้ไปหาสาวมิตรก็ออกมาแล้วสวนทางกันเด้
โดย โดย
แล้วก็เลยบ่พ้อเพิ่นก็เลยโทรขอโทษเพิ่นว่าบ่เป็นหยังเพิ่นว่า
อืม
<laughs> มื้อหน้ามาใหม่เมื่อแล้ว
เพิ่นเมื่อน่ะบ่ โดย
สาบัวเพิ่น
กลับบ้านนี่บ่
<laughs> แม่น
บ่พอซ้ำเนาะ
เพิ่นก็บอกอยู่ว่าเพิ่นฟ้าวแน่นี่สิไปเอาเอกสารให้รถให้
แม่นเพิ่นก็ว่ามีธุระ โดย
อืม
ลูกค้าเพิ่นบอก
นั่นแหละเลยว่าเออบัดหน้าบัดในอ้ายเอ้ยบ่อันน้องขอโทษหลายๆว่าสินะ
โดย
อืม
<laughs> ก็เลยว่าโอ้ยนี่แหละคนเฮาเนาะ
โดย
เบิ่งจังหนึ่งก็เจ้าว่าคือหยังสาวบัวคือละครนั่นล่ะ
แม่น
<laughs> ส่วนทางกันนะนาง
ส่วนทาง
แม่น
แม่นทางพี่ไปหาเนาะแต่ทางเฮาก็บ่ฮู้เด้
แม่นทางเฮาบัดกลับออกมา
แม่นทางเราสิเข้าไปขนาดมาหา
บัดบ่ฮู้กัน
เลยบ่ได้พ้อกันเลยบ่
น้องน้องก็ยังบ่รู้จักเพิ่นเด้
บ่
โดย
เออเนาะ
มาก็แม่นคิดว่าอันคนมาหาพ่อเด้
แม่น โอ้
ก็ถามก็เลยออกมาก็เลยเห็นหน้าตางงๆเลย
<laughs>
เอ้าคนบ่รู้จักกันเนาะก็เลยถามเพิ่นเพิ่นก็เลยถามน้องน้องก็เลยถามเพิ่นว่ามาแต่ไสเพิ่นว่ามาแต่สกลนครติดตามมาจาก
แม่น แบบ
YouTube เพิ่น
แม่น
โอ้
ว่า
ทางอ้าย
คือมา
เออ
เพิ่นแบบ
ถึกเนาะ
เพิ่นก็มาถึกเนาะเพิ่นก็
เพิ่นว่ามาหาสองเทื่อแล้ว
เราไปฮอด
โอ้
โดย
ชุมเมืองสองเมืองชนเพราะว่าเพิ่น
แม่น
อ
ไปถ่ายคลิปเลยื
ม
แม่นเพิ่นว่ามาหาตอนทำอิฐนี่มาแล้วบ่มีไผอยู่เลยเพิ่น
เด้
โดย
ว่าแล้วก็มาอีกรอบสองนี่จึงเจอเพิ่น
<laughs> เลย
บ่เฮาก็ยังแบบว่าเหลือเชื่อที่ว่าเพิ่นบ่ได้ติดต่อกับช่องพามานะเออแบบว่ามาเองเลย
ยังมาถึงเนาะ
น้องก็เลยถามเพิ่นว่าอ้ายได้มาจากอันช่อง YouTube อันอ้ายได้มาจากอันทีมงาน YouTube บ่มีไผพามาบ่เพิ่นก็บอกว่าบ่
โดย
มาเองเลยเนาะเพิ่นมาเองเพิ่นเลย
อ้ายมาเองเพิ่นว่า
แม่นมาเอง
พี่น้องเอ้ย
ถือว่า
เลย
FC มาหาเพิ่นเนาะ
ร้อยร้อยเกินไป
แม่
ถือว่าเราเฮ็ดเวียกอย่างนี้บ่
แม่น
บ่เพิ่นอยู่สกล่เนาะนาง
บ เพิ่นมาเพิ่นบอกว่าเพิ่นขับรถมาจากสกลนครแล้วเอารถมาปะไว้อยู่นครพนม แล้วก็ขวามมาใส่ท่าแขก
แม่นแม่น
แล้วมาเช่ารถอยู่ท่าแขกแล้วเพิ่นก็มาเพิ่นไปมาแล้วเพิ่นก็ลงเมืองอาสพร
โดย
แท้จริงฮะรถเพิ่นน่ะมีตัวเลขอยู่ได้ทางหน้ามันเป็นรถเช่าเนาะแต่ทางเฮาก็บ่ได้สังเกตซาบัวนะขี่ก่อน
โดย
แม่น
ข่อยก็เลยเว้นอ้ายเบิ่ง
ชาวบัวก็มีแต่ว่าว่ารถมาแต่เชโน
แม่
เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นมานี่แล้วก็อันมาเส้นทางเลข10เด้
แม่นแม่น
อืม
แถว อันอีหยังก็ อิหยังน้อทางเหนือหั้นเด้เพิ่นมาอันไซบัวทองแล้วก็
แม่
เห็นอ้ายเพิ่นถ่ายมาเนาะมีคนเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก็คลิปเล่าแบบธรรมชาติเด้
แม่ แม่
แล้วก็ YouTube คือ
เพิ่นก็เป็น
เราเฮ็ดช่อง
กัน
YouTube คือ
แม่
ถ่าย
แม่น
กันบ่
YouTube
แม่น
เป็น
โดย
ก็เลยว่าเออมากินข้าวเพื่อนน้องก็ได้บัดนี้ที่นี่ เราถามคนในข้างทางว่ามันไกลบ้านหา6 กิโล
โดย
อืม
แต่จริงแล้วว่ามันก็ค่ำพอนัดกันอีกเนี้ยมื้อเช้า ก็บ่พ้อกันคือเก่า
เทื่อหน้าเนาะเทื่อนี้บ่พ้อเทื่อหน้าโอกาสหน้าพุ่นแหละพ้อกันใหม่
<laughs> แม่นแท้น่ะ โดย
เป็น
พี่น้องเอ้ย
จั่งใดน้องพุทธคุมื้อนี่ มีผู้โอ้ลมผู้คุยแล้วบ่
เรื่องความหักเนาะ
เรื่องความรักที่คือว่าเปิดใจมาแต่โดนแล้ว
แม่เปิดใจมาก็ สิฮอด2 เดือนล่ะ
โดยแต่แม่น้องเตอร์มาครั้งแรกพี่น้องเอ้ย
แต่ก็เข้าท่าว่ามีคนโอ้คนลมคนคุยบ่ก็มีอยู่เพิ่นแชตมาหลิ้นนำหักบ่หลายหั้นนะแบบ
โดย โดยโดย
อืม
มีอยู่2-3คนแบบนี้หั้นนะแบบ
อืม
โดย
ทีหลังมาเพิ่นก็แชตมาแบบก็แชตแล้วก็แชตแล้วแชตนำกันบ่ฮอดไสเพิ่นก็หายๆๆๆไปแล้วมันก็เบิดก็
อืม
ยังตอนนี้ก็2-3คนเพิ่นก็แชตโอ้ลมแชตหลิ้นนำอยู่
โดย
อืม
แต่ว่าคนจริงใจยังบ่มี
แม่น
ยังบ่มี
คือว่าสองสามคนนี่ยังบ่ทันแม่นคนพิเศษเนาะ
ยัง
<laughs> มีแต่คนแชทมาดินำซื่อๆนะโดย
แม่อ้าวเพิ่นก็แชตหลิ้นปกติหั้นนะ
แม่น
อืม
อืม
คือว่าแชตในนามแบบดึงเคยกัน
โดย
แม่นยังบ่แม่นแบบว่าคนของใจเนาะ
แม่ แม่
โดย
โดย
ละเบิ่งใจกันไปก่อนน้องละเอ้ยเนาะ
แม่นเราก็ยังบ่ฟ้าวตัดสินใจเราก็
แม่น
แม่น
ยังเพิ่นก็ยังบ่รู้เราเราก็ยังบ่รู้เพิ่นคือว่า
โดย
ต้องคุยกันไปก่อนเนาะ
ยัง แม่น คุยกันไปเรื่อย
โดย
ต้องรอก่อนเนาะ
ๆแม่น
บางทีคนหาเขายังบ่เกิดก็มีเด้
โอ้เว้าได้
แม่น
โอ
จะบัวเนาะเว้าได้ยังบ่เกิดเจ้ากัน
้บ่แล้วยังบ่เกิดชาบัว
คนหักเฮายังบ่เห็นเกิดแล้วยังบ่
แม่นเกิด
เกิดแล้วยัง
เห็น
แล้วแต่ยังบ่พ้อกันเนาะ
บ่พอ
เนาะ
แม
โดย
สาวบัวก็ว่าโหด
่น
แม่
เกิน
เยอะเนาะ
เออ
เลือกเลยเนาะเลือก บ่ถูกใจจักเทื่อก็แสดงว่ายังบ่เกิด
ทันได้เกิดแม่นความสาบัว
แม่น
คนหักด้วยซะคนหักสาวบัวได้เกิดแล้วบ่
แม่นคือสาบัว
หึ
เกิดแล้วทันได้ใหญ่
กำลัง
กำลังสมัคร
ใครนะ
เอ้าความอันคนหักสาวบัวหั่นแหละก็ถาม
โอ้กำลังจะเกิด
แม่นเกิด
กำลังพุ่นน่ะ
เราหยอกว่าหยอกเนาะ
หยอกกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
หยอกกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
โดย
นั่นแหละบรรยากาศแล้วเขาแล้วน้ำคือว่าแล้วเบิดแล้วเนาะในบ้านเจ้านี่เนาะ
แม่น
ได้จัก
อืม
ร้อยได้จัก
ได้ร้อยเดียว
ร้อยเดียว
อืม
โอ้ถือว่าได้หลายเนาะ
โดย
หน้ากว้างอยู่ได้ดอยเขาฮอดดอย
แม่น
ยังแกมาปั่นอยู่พี่อยู่เพื่อนเบิดบ่
กระสอบพี่น้องเอ้ย
แม่นไว้อัน
บ่ได้เอาไว้นาเนาะ
เอาเฟือง
นาใกล้บ้าน
ปั่นอยู่นา
ให้งัวเด้
คอยว่าญาติเนี่ยคอยว่าเพื่องไว้ใกล้
อืม
ใกล้เฮือนเนาะ
เฮือนเนาะอืม
แม่นอีกอย่างยัน
ลมมาทางนี้
ย้านลมย้านฟืนไฟเนาะ
ลมเลยสั่ง
แม่น
คันว่าเฮามีหางมันก็ดีเนาะแบบเฮา
แม่น
บ่รู้ว่าแต่ละปีไว้แบบนี้บ่
ตัวนี้มันปลิว
บ่ไว้อยู่ห่างบ่แล้วแหละก็
เออเดี๋ยวเพิ่นก็บุกไป
บ่มีอัน
อันนี้ต้อง
ห่าง
บ่ได้แปลง
ระมัดระวังเนาะฟืนไฟได้พี่น้องเอ้ย
แม่น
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 อีกหน่อยดิเนาะ
ย้านเนาะลมแบบสิแฮ่ง
แม่นแม่น
ย้าน
นั่นแหละปกติไว้ตรงไหนตรงหน้าเนาะเฮาก็ย่าน
โดย
ข้อย
เด้อสิ
ตอนนี้ข้อยสังเกตว่าชาวพุทธว่าบ่มีคนของใจหากได้ใส่แหวนข้าง
แต่มีแหวนข้างซ้าย
อ๋
มีแหวนข้างซ้ายโอ
แน่
อ
ข้อยก็สังเกต
้เจ้าคือสังเกตเห็น
ตัวบ่นางอันนี้เบิ่งหามาเบิ่งเด้อแหวนงามแท้
แม่นก็ว่า
อ๋อเนาะ
อืมไผมันนะ
บ่มีไผ
ไปซื้อเอง
หมั่นเองบ่
ซื้อใส่เอง
โอ้
<laughs> หมั่นเองพี่น้องเอ้ยบ่มีผู้หมั่นกันเนาะ
โยยันว่า FC ว่าอ้าวชาวพุทธว่า
เอ้า
คือมีแหวนเนาะมีคือมีแหวนข้าง
บ่มีแม่นว่าบ่มี
มีคนถามมีก็มีช่อง
ซ้ายว่ะเนาะ
YouTube เพิ่นก็มาถ่ายเป็นหยังคือว่าบ่มีอัน
โดย
บ่มีคนเข้าใจ บ่มีอันคนคบหรือหยังแหละเป็นหยังคือใส่แว่นข้างซ้ายเป็นหยังไผซื้อมา
โดย
โดย
ให้ประมาณนี้อะนะไผ
โอ้แหวนข้างซ้ายนี่คือแหวนหมันนะเนาะ
แม่น
แม่น
โดย
แสดงว่าเฮานี่ยังโสดเบิดทุกคนแม่นบ่
แม่น
โสด
บ่มีแหวนเด้
ข้อยยังโสด
<laughs> โสดแต่มีลูก
<laughs>
แสดงว่าใส่ข้างนี่มีที่มาของน้องบ่
โอ้พี่น้องเอ้ย
ซื้อเองแล้วบอกกิน
สมมุติเนาะสมมุตินี่สมมุติว่าเราถอดออกนี่เรา
ฮะ โดย
โดย
มาใส่คือแนวนี้
โดย
ใส่แล้วเราเฮ็ดหยังแล้วมันบ่ถนัด
โอ
โอ้
ใส่ข้างนี้
้
โดย
คือกันนี่สมมุติว่าเราใส่นี่นี่มือเราก็จักได้คือเรามี
ก็เฮาบ่ถนัด
แบบว่าความอันนั้นเนาะ
แนวจับมันหนัก
โอ
ความคุ้นเคย้ซะเนาะ
แม่น
แสดงว่าความฮักใกล้จะมาคือว่าเจ้าเตรียมรอถ่าเด้
แม่น
ใส่แนวนี้ค่ะใส่ตลอด
อื
แม่น
ม
อ๋อปกติน้องก็เคยใส่แบบนี้
แม่น แม่น
โดย
ความหมาย
โดย
ใส่ข้าง
ของแหวน
โอ้
นั้นบ่
นี่
บ่ได้
ถนัด
ซื้อใส่เองบ่แม่น
สะไปหาซื้อแหวนใส่เด้อพี่น้องเอ้ย
FC ทางใดซื้อให้เนาะ
แม่น
โดย เมื่อไปหาซื้อใส่แล้วเนาะ
แบบนี้แหละคันใส่แนวนี้แหละเราเฮ็ดหยังมันก็ยากเด้
โอ
เออแบบว่า
แม่นเพิ่
้
คือรู้สึกว่าเรา
นแบบมันบ่คุ้นเคยเนาะมันแบบบ่อันนั้นหั้น
เจ้าถนัดขวาบ่นาง
แม่น
นะมันบ่ถนัดเรา
โอ้เจ้าถนัดข้างขวาเด้ก็แม่นแล้วมันก็สิกำยากแม่นบ่
แม่
แม่น
แบบสมมุติว่าคันใส่แนวนี้นี่เราจับหยังก็รู้สึกว่ามือเรานี่หนัก
อืม
อ
เออแม่
แล้วมันบ่ทันใส่เบื้องนี้ก็คันใส่นิ้วนี่ก็คือว่าจับหยังมันก็ยาก
ืม อื
นี่นะ
ม
คันใส่นี่แหละบ่ยาก
เพิ่นก็มีเหตุผลของเพิ่น
โดยแม่
ว่านี่เว้าความจริงเนาะสาวพุทธเนาะ
นั่นแหละเราจะฮู้ที่มา
แม
แม่น่
น
ที่ว่าบ่ได้ตัว FC เนาะ
บ
บ่บ่
โดยเราจะฮู้
บ่เนาะ
่
ที่มาก็เลยสอบถามน้องเพิ่น
เออเนาะ
โอ้ย่านบ่
ว่า
บางที FC เพิ่น
คิดว่า
เฮานี่แหละตัว
เห็นเนาะ
FC มีผัวก็ยังบ่มีจักอ่านเวร
แม่น
แม่น ต้องไปหาซื้อมาใช้แล้วชาวบุญตาย
แม่น
แม่น
ได้แบบนี้
เลย
เลย
หยอกกันเด้อพี่
ของข้อย
ว่าเพิ่น
น้องเอ้ย
ของข่อยสิเอาตัวอันขายอัน3อย่าง10มันแล้วก่อน
ใส่ ของความถนัด
สัญญา10ก็บ่ได้แล้วเดี๋ยวนี้นะ
คันใส่แนวนี้ก็
อันนี้เท่าไดซะน้องล่ะ
สลึงหนึ่ง ไปเปลี่ยนเมื่อวานนี่
อืม โดย
แหวนโตวงเก่านะมันนั่นนะ
แสดงว่านิ้วนางยังว่างเนาะ
มันบูบ
ยังว่างอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยยังว่างอยู่พี่น้องเนาะ
รีบรีบ FC
โดย
โดย
ของเฮา <laughs> เพิ่นยังว่างอยู่
ด่วนๆ
หลายคนได้
บางทีเห็น
แบบนี้ต้อง
ถาม
ก็เข้าใจผิดได้เนาะ
ด่วน
แม่นก็
<laughs>
แม่น
มีหลายคนได้ก็ถามว่า บ่มีแฟนเป็นหยังคืออันมีคนว่าบ่มีคนมาหมั้นคือใส่อันแหวนนิ้วนางข้าง
แหวนข้างซ้าย
อ่
ซ้ายเพิ่นก็บอก
โดย
า
ประมาณนี้หั้นนะ
ใส่เยอะ
แต่พี่น้องฝั่งไทยเพิ่นอาจสิถือก็ได้เด้เนาะแบบนี้เนาะแม่นแบบว่า
แม่น
แม่น
มีคู่หมั้นคู่หมาย
แต่เฮามันเป็น
ถนัด
หั้นนะ
แม่นแม่น
ว่าซั่นซะ
ความถนัด
โดย
อ่า
แม่นคันใส่นิ้วนี่แล้วเฮ็ดหยังก็สะดวกสบายไปเบิดจับนั่น้จับ
โอ
โดย
นี่มันก็
โดย
แสดงว่าอันนี้เนาะเอื้อยสิเว้าเนาะเขาแต่
สะดวก
หลายช่องมาถ่ายเขาเจ้าก็บ่ทักแต่ว่าเพิ่นอาจจะเห็นในคลิป
แม่
โดย
ก็
แม่นบ่เนาะ
แม่
มีคนทักมีช่องสาวหลาน้อยกับบาศิรัตนี่ก็
เขาเจ้าทักเลยบ่
แม่ก็ถามแม่นก็ถามแล้วก็ช่อง
อ๋อ
เออ
สาวบุญเปียงก็ถาม
โอ้ ถ้าเอื้อยมาแต่เอื้อยคือสิบ่ได้ถามน้องดอกบ่ว่ามันบ่ได้เห็นปานใดเด้
<laughs> บ่ได้สังเกตบ่
บ่ได้สังเกต
บ่ได้สังเกต
<laughs>
โดย โอ้นี่แหละน้องเมยเพิ่นก็เข้าใจว่าเนาะ
ก็เป็นแบรนด์ซื้อใส่เองเนาะ
แม
สร้างหาเดียวเนาะเพิ่นเนาะ
่น
แม่น
สิใส่ด้วยความถนัดว่าซะ
แม
แม่
จน่
น
แม่น
จังได้ชาสาวพุทธ
แสดงว่าเพิ่นยังว่างอยู่
คนที่เคยร่มกันเคยคุยนี่เพิ่นบ่ได้อยากมาดิ้นมาหยังบ่
ก็ บ่ได้
บ่
มีแต่เพิ่นคันว่าถ้าว่าได้แชตนำเพิ่นบ่ได้คุยนำเพิ่น 2-3มื้อคุยเทื่อหนึ่ง
อืมยันว่าเพิ่นอยากมาดิ้น
แบบเพิ่นก็บอกว่า เพิ่นบ่มีเวลา
อืม
เพิ่นว่าอ้ายเฮ็ดเวียกแม่น
เพิ่นไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานว่าแล้วกันเนาะ
คนที่เพิ่นคุยก็อยู่ฝั่งไทยพุ่นบ่
แม่น
อื
โดย
มีแต่
ไทย
ม
คนฝั่งไทย
หนุ่มไทยเนาะหนุ่ม
เออ
แม่น
หนุ่มไทยพี่น้อง
ไทยสาวลาว คุ้นเคยกันดี
<laughs>
โดย
โดย
เห็นว่ามีแบบ FC หรือว่าหนุ่มๆเพิ่นอยากมาดิ้นมาเยี่ยมมาหามาเบิ่งผู้สาว
ก็มีอยู่มีเพิ่นก็มีแต่บอกว่าส่งปีใหม่เพิ่น
แม่นแม่น
ก็ว่า
โดย
ส่วนหลายก็เขาเจ้าสิหยุดงานปีใหม่เด้ปีใหม่สงกรานต์เนาะ
แม่นเพิ่นว่าปีใหม่สิไปหาสิไปอันหลิ้นนำเพิ่นก็ว่าประมาณ
แสดงว่าสิมี FC มาหลายอยู่ดอกเนาะ
โทรบอกในอยเด้ อเนาะ
แม่นช่วงปีใหม่เนาะมาดินมาเที่ยวพี่น้อย
โดย
แต่เพิ่นก็ยังบ่ได้ว่าเออสิไปมื้อนั้นมื้อนี้หรือว่าสิมั่นใจว่าเออตกลงปีใหม่นี่สิมาโลดแบบนี้ก็ยังบ่แม่นหั้นนะเพิ่นก็มีแต่ว่า
อืม แต่น้องก็มีความหวังอยู่เนาะเพิ่นเว้าแนวนั้นเด้
<laughs>
อืม
คือว่า FC ผู้คุย2-3คนอยู่คู่มือนี่เพิ่นได้นัดเจอกันแล้วเนาะ ปีใหม่บ่คือแบบใด
มีคนหนึ่งนะเพิ่นก็บอกว่าบางทีปีใหม่เด้ออ้ายสิไปหลิ้นนำคันบ่ยากเวียกคันยากเวียกแล้วก็บ่
อื ม
เออถ้าบ่คาเวียกคางานเพิ่นก็สิ
ได้ไปเพิ่นก็ประมาณนี้หั้นนะ
โอ้ก็ยังบ่ทันบ่แน่นอนเนาะ
มาดินมาหัวเนาะ
แม่น
โดย
อืม
ก็ยังบ่ได้ว่าแน่นอนว่าสิมาโลดก็ยังบ่ได้
ต้อง
โดย
ว่า
รอต่อไปเนาะ
<laughs>
ก็เข้าใจนำกันเนาะบางคนก็คือ
โดย
โดย
บ่เสิร์ชมาเฮ็ดในวิทย์ก็สงสัยคือกันนั่นแหละตาบุญตาเอ้ยเนาะ
อืมบ่เสือก็สงสัย
คือโอ้คือมีแนวใส่นิ้วมือนิ้วหยังหั้นนะ
โอ้
ก็ว่าสิถามอยู่
บ่ข่อย
หายข้องใจได้บัดนี้เนาะ
โอ
แม่น้
เลย
โอ้แสดงว่าเพิ่นสิแต่งงานได้ว่าได้เนาะ
แม่น
แม่น
คิดในใจเนาะ
เลย
คิดในใจอยู่ว่าแหล้วเพิ่นมีคู่หมั้นคู่ห้ยังแล้วบ่ว่าซี่นะ
โอ แสดงว่าคันข่อยใส่ข่อยสิใส่ข้างขวาบัด บ่มีแฟนเด้
แม่น
<laughs> แม่นบ่น้อง
อืม
อ่ะสบายดีพ่อแม่พี่น้องก็เอ้าคืออยู่ข้างขวาเนาะ
แม่
แต่ข้างซ้ายแม่นแท้เนาะ
ข้างซ้ายนี่แม่นแท้แต่ว่าทางน้องคูดเพิ่นนี่บ่แม่นพี่น้องเอ้ย
เลย
โดย
เลย
ถนัดเนาะน้องเนาะ
ใส่เพื่อความถนัดหรือว่าความ
แม่นเป็นความถนัด
แม่น
คุ้นเคยเนาะ
แม
โดย่
น
ความถนัดเพิ่นเนาะจับหันจับนี่ก็สะดวกสบายพี่น้องเอ้ย
นั่นแหละ คลิปนี้ก็มีห้าหลายเติบ
แม่
<laughs> เอ๊ะทางพ่อเพิ่นปาได้ไดเด้บ่ะสบายดีเด้อตู้อ่ะตู้ว่าซั่น <laughs> เว้าซะเฒ่าเลยแล้วว่ะเนาะ
อ่า
โดยที่อันนี่แหละเป็น เอาลูกเคยมาให้เอาอยู่บ่
<laughs> ทางพ่อเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โอ้
<laughs>
อาชินชอดเท่าไรเด้ โอ้กะชั้นกะเพิ่นมาบ่เคยในเมืองยังเอามาได้ลำบากเพิ่นว่าเนาะ
จ้างเอาเพิ่นว่าเนาะ
อืมจ้างเอา
จ้างเอาก็ได้บ่ยากดอก
อืมแม่นๆความพอเพิ่น
เฮ็ดไร่เฮ็ดนากันเนาะ
เราก็เว้าหยอกกันเนาะ
<laughs> เราบ่หยอก
พ่อโยกพี่น้องเอ้ยพ่อเพิ่น
แม่น
<laughs>
แล้วทางเราก็ สิได้
ขอตัวมาก่อน
แม่นทางเราก็รบกวนทางน้องเพิ่นก็
แม่น
แม่
เราก็ได้เว้ามา
พอสมควรเนาะ
เพราะว่าช่วงนี้ก็ลมทำเนาะ
สมควรแหละเนาะหึงพอสมควรแหละ
ลมหนาวโชกแตก
ลมเนาะน้องเนาะ มีแต่ลบอยู่ในเฮือนในซ่านอะไรแบบนี้นะเนาะ
แม่น
แม่นบ่ได้
แม่นอยู่
ระวังปืน
ไปไส
ในเฮือนใครแน่เนาะ
ระวังภัยเลยเนาะเพื่อนกับใกล้
โดย
ไปอันไปเซโนมามื้อเช้านี่ยังขับรถจนบ่ได้ลมพัด
ครับ
รถก็คือสิปลิวเนาะ
แรงเด้ แม่น
ลมแรง
เรียกไวก็คือช้าๆ
โดย
จะไปตลาดว่าเช้านี้นะ โอ้ไปกับพ่อบ่
ไปกับแม่
โอ้พ่อก็ไปแมันบ่ เออข้อยเห็นพ่อจะอยู่ตลาดเนาะสาบัว
จะจำคนผิดบ่
ไปได้ละบ่
เออเราไปอันนั้น
เออไปเวียกไปเวียกมันเนาะ
เรามาแต่สวรรค์
โอ้
เราไปสวรรค์ไปซื้อยา
เลย อืมแต่พ่อแหละ
เรามาแต่สวรรค์แล้วก็มาแวะ
ว่าข่อยจำคนผิดบ่แม่นนะเว้ย
<laughs> ยันว่าสิดอกยันว่าคนคือคน
ไปไปตลาดเนาะน้องเนาะ ไปซะเฮาก็เมื่อเนาะ
แม่น
โดย
เวียกงานก็ยังหลายแต่ละคนก็ได้เก็บ
แม่น
ชาบัวกับเมื่อเมื่อนเพื่องแล้วล่ะบ่นาจัน
ยังยัง
หั่นเด้
อ่ายังเกี่ยวเขาวก็ยังบ่ได้เอาจะบัวบ่
ยังชาวพุทธไปช่วยข่อยบ่
แม่น้องเตอร์ได้ซะแล้วแล้วเจ้า
โดยแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย
พาไปหาคุบกบ
อืม
เนาะ
<laughs> กินอยู่ว่ากบนะ
เลยเลย
อยู่เฮือนบ่มีไผกิน
เอาเมื่อวานนี่
โอ้บ่
ไป
คือว่า
กินกบ
ขุดมาเฮ็ดหยังซั่น
ไปหา
ขุดได้นะบ่
โดย
ให้เอาให้สาวพิน
เออ
สาวพินเอามือ
โอ้ยบ่ต้องขุดเด้อคันบ่กินบัดนี้
ได้จักโตนะเจ้า
บ่ได้อันนั้น
<laughs> ข้อยก็บ่ได้กินคือกันได้ข้อยก็
อืมเจ้าบ่ได้กินกบ
โดย
อืมคนละจนเบื่อกบเจ้าว่าสิบ่กินต่อไปก็ได้
<laughs> ยันเบื่อติ
ไปกินไป
กินหลายโพด
บ่มีไผกินเด้อยู่ในเฮือนพ่อเพิ่นบ่กินแล้วก็บ่มีไผกิน
อืมมันเฮ็ดไปกับหมู่บ่กินเนาะ
อืม
คือว่าอะไรเนาะ
โดย
แม่นละถ้าผู้หนึงบ่กินนี่
เฮ็ดไปก็บ่อยาก
ของแซ่บเนาะบ่มีใครกิน
อืม เลยเลยอ่ะสำบายดีเด้อน้องเด้อเนาะ
แซ่บกับผู้มักเนาะ
อ่ะ
สิได้เมื่อแล้วเนาะเอาก็ได้
โดยโดยไปพี่น้องเอ้ยเนาะ
สบายดีสบายดี
เว้าแฮงเว้าก็แฮง
โดยสบายด
สบาย
ี
ยาว
เนาะโดย
ดีขอบใจขอบใจ
เลยสบายดี
มื้อหน้ามื้อหน้า
หลายๆ
เลย
มื้อหน้ามื้อหน้า
โดย
<laughs> สิมาแวะ
มื้อหน้ามื้อหน้า
มื้อหน้ามา
มาแวะมาเยี่ยมเนาะ
เยี่ยมใหม่เนาะโดยสบายดีไป
โดยโดย